ใช้งานเราก็ต้องดูแลกันหน่อย นี่ต้องถอดออกมาล้างเลนส์นะครับ จริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นเกิดฝ้าจากฝุ่นควันที่เราเลเซอร์เนี่ยครับ จะมีผ้ามาลองนะฮะกันตอนเราถอดเลนส์มันก่อน ส่วนตอนนี้เราก็หมุนออกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ อยากล้างเลนส์เอง เนี่ยครับตัวเลนส์ เห็นไหม เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวล็อกด้านใน เนี่ยเห็นไหม ที่เป็นสี่แฉก จะสังเกตได้ว่าเลนส์มันจะเป็นฝ้าๆอย่างเงี้ยครับ เราถอดมาทำความสะอาดได้ พวกนี้เวลาเรา ล็อกไม่ต้องไปล็อกแน่นมากครับเราแค่ หมุนพอมันตึงๆไม่แค่กันมันคลายก็พอ นี่ อันนี้คือส่วนที่เป็นเลนส์นะครับ นะ จริงตัวนี้ผมก็เช็ดประจำนะ ก่อนจะทำงานหนักๆก็เช็ดทุกครั้งก็ดีครับ เดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดเลนส์นะครับ นะ มันกล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัส คือก่อนถ้าเราจะทำงานแบบว่า ต้องการกำลังไฟดีครับหมั่นดูแลทำความสะอาดเลนส์พวกนี้บ่อยๆแล้วก็ กระจกสะท้อนภาพอะครับไอ้กระจก สะท้อนเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรอะ คือภาษาไทยเราก็กระจกแหละกระจกสะท้อนแสงเลเซอร์ครับ พยายามเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆ นี่ใส่ละ คือทำยังไงก็ได้ให้ให้แสงมันผ่านได้ดีครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับที่เดิม เอาทางเลนส์นูนขึ้นนะครับ เอาส่วนที่มันเว้าๆไว้ข้างล่าง แล้วก็จัดให้มันลงร่องดีๆเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะมี คล้ายๆเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆซุปเปอร์ลีนนะครับ หมุนเข้าไปเลยจริงๆไม่ต้องไปใช้เครื่องมือพิเศษอะไรหรอกก็คือ เอานิ้วเนี่ยครับแล้วก็ใช้เล็บหมุนแค่มันพอตึงมือก็พอละ เดี๋ยวกดแน่นมากเดี๋ยวเลนส์แตกครับ นี่ใช้ได้แล้ว ส่วนกระบอกนี้เราก็ทำความสะอาดรูที่มันตันนี่ก็หาพวก ไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้ครับ แหย่ทำความสะอาดรูดีๆ นี่ คือฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นจากตอนที่ว่าเลเซอร์มันยิงครับ มันสะท้อนขึ้นมา มันก็จะไปเกาะที่เลนส์ตัวที่ผมเช็ดเมื่อสักครู่นี้ครับ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วเราประกอบกลับที่เดิม นี่อะไร หมุน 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 หมุนเข้าไป เท่านี้ ก็เสร็จแล้ว ประกอบกลับที่เดิม ไม่น่ากลัวครับ เครื่องเลเซอร์ ผมว่าก็ดูแลง่ายนะ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ เท่านี้เอง ที่เหลือก็ค่อยไปทำความสะอาดเอา เลนส์สะท้อนก็จะมีสามตัวตั้งแต่ตรง หัวเลเซอร์ยิงออกมา ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็เลนส์ สี่ตัว เท่านี้เองครับ หมั่นดูแลรักษาความสะอาดดีๆ แล้วก็แสงเลเซอร์เราจะแรง